สีแดงนะครับ เอาเรือขึ้นมาใช้งานเลยนะครับ สีขาวขึ้นม้ามังกร สีขาวดันเบี้ยคู่ขนาน ฝั่งสีแดงขยับม้า สีขาวจึงกินเบี้ยกันเอาไว้ สีแดงกินรักษาตำแหน่ง สีขาวจึงเดินเบี้ยยันสกัด ฝั่งสีแดงเดินเรือ สีขาวกินเบี้ย ฝั่งสีแดงกิน สีขาวทิ่มเบี้ย ฝั่งสีแดงเดินเบี้ยสวนขึ้นมา สีขาวกินม้า ฝั่งสีแดงกิน สีขาวใช้โคนกิน ฝั่งสีแดงขยับเม็ดขึ้นมา จากนั้นสีขาวเดินเรือจับโคน สีแดงขยับม้า สีขาวเดินไล่เม็ด ฝั่งสีแดงบุกด้วยเบี้ย สีขาวจึงเดินสวน สีแดงกิน สีขาวใช้เบี้ยกิน สีแดงเดินม้าหลบ สีขาวเสริมเบี้ยขึ้นไปอีกตัว ฝั่งสีแดงพัฒนาโคนขึ้นมา สีขาวใช้เบี้ยกินหงายเข้าไป สีแดงใช้โคนกินกลับมา สีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงกิน สีขาวใช้เบี้ย สีแดงเอาเรือเข้ามาผูก สีขาวกินหงาย สีแดงใช้เรือ สีขาวเดินเบี้ยไล่เรือ เรือแดงถอยกลับ สีขาวหงาย สีแดงจับเบี้ย สีขาวถอยจับม้า ม้าแดงขึ้นไปกินเบี้ย สีขาวถอยเบี้ยกลับมา ฝั่งสีแดงถอยโคนกลับไป สีขาวจึงใช้ม้ากินเบี้ยคว่ำ ฝั่งสีแดงใช้เรือจับม้า สีขาวไล่จับเรือ เรือแดงถอยหลบ สีแดงใช้โคนไล่ม้า สีขาวถอยม้า สีขาวลุก สีแดงขยับ สีขาวลุก สีแดงหลบ สีขาวจึงกินแลกเรือ สีขาวลุกซ้ำ ฝั่งสีแดงหลบ สีขาวลุก สีแดงถอย สีขาวเริ่มเอาม้าขึ้นมา ฝั่งสีแดงเอาโคนไล่ สีขาวจึงขยับม้าขึ้นไป สีแดงกินเบี้ย สีขาวใช้เรือรุกครับ สีแดงถอย สีแดงถอยโคนไล่ม้า ม้าขาวขยับ สีแดงถอยโคนกลับ สีขาวเดินม้าไปรุก สีแดงขยับขุน สีขาวถอยม้ากลับ ฝั่งสีแดงเดินเบี้ยริม สีแดงจับม้าครับ ม้าขาวหลบ สีแดงจับม้าอีกตัว สีขาวเอาม้าไปไล่ สีแดงขยับเรือ สีขาวเดินโคน สีแดงหลบม้า สีขาวจึงกินแลกโคน สีแดงใช้โคนกินคืน จากนั้นสีขาวเดินม้าไล่เรือ สีแดงเอาโคนจับสองม้า สีขาวจึงกินเรือ สีแดงกินม้า สีขาวขยับเรือหลบ สีแดงถอยม้าหนี สีขาวรุก สีแดงหลบ สีขาวจับเบี้ย สีแดงเดินเบี้ย สีขาวเดินเบี้ย สีแดงเดินขุน สีขาวกิน สีแดงชิดม้า สีขาวกินโคน สีแดงหงายเบี้ย สีขาวเดินเบี้ยหงาย ฝั่งสีแดงเดินเบี้ยมารวมกัน สีขาวขยับขุน สีแดงเดินขุน สีขาวเดินเรือ สีแดงเดินเบี้ยหงาย สีขาวขยับ สีแดงถอยขุน สีขาว รุก สีแดง หลบ สีขาวเดินม้า สีแดงเดินเบี้ย สีขาวเดินขุน สีแดงเดินเบี้ยเข้าไป สีขาวบีบพื้นที่ สีแดงเดินเบี้ยหงายไปมา สีขาวเดินขุนเข้าที่ สีแดงเดินเบี้ยหงาย สีขาวเดินม้าไปรุก สีแดงหลบ สีขาวใช้เรือกินเบี้ย สีแดงเดินเข้ามุม สีขาวขยับขุน สีแดงเดินขุน สีขาวขยับอีกครั้ง สีแดงเข้ามุม สีขาวปิดเกม รุก จน